เอาอย่างพี่เอ๋ย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเซลไอซ์ชอยละวันมอเตอร์นะครับผมวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆพิเศษนะครับมานำเสนอนะครับเป็นรุ่นตัว นิสสัน Navara Pro 4นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,160,000 บาทนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมดาว 25% ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 290,000 นะครับแต่เรามีส่วนลดพิเศษนะครับ 270,000 บาทนะครับผมลูกค้าใช้เงินออกรถเพียงแค่ 20,000 บาทเท่านั้นนะครับผมโปรโมชั่นนี้เรามีไม่กี่คันนะครับถ้ายังไงสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทาง ID Line นะครับผมหรือว่าเบอร์โทรด้านล่างที่ให้ไว้ได้เลยนะครับผมวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสนใจยังไงติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ